สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นอนุบาลสองทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นบทเรียนออนไลน์ วิชานาฏศิลป์ เรื่องการแสดงรำโทนเพลงแปดนาฬิกา ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามกันได้เลยค่ะ แปดนาฬิกา ได้เวลาชักธง เราจะต้องยืนตรงเคารพธงของชาติไทยเคารพธงของชาติไทย เราสนับสนุน ปพิบูลสงคราม เราจะต้องทำตามตามผู้นำของชาติไทยตามผู้นำของชาติไทย แปดนาฬิกา ได้เวลาชักธง เราจะต้องยืนตรงเคารพธงของชาติไทยเคารพธงของชาติไทย เราสนับสนุน ปพิบูลสงคราม เราจะต้องทำตามตามผู้นำของชาติไทยตามผู้นำของชาติไทย
ฝึกร้องเพลงเรียบร้อยแล้วเราไปเริ่มฝึกปฏิบัติกันได้เลยค่ะ ท่อนเพลงแรกนะคะ แปดนาฬิกา ให้ใช้มือข้างหนึ่งนะคะ เท้าเอว มืออีกข้างหนึ่งนะคะ ใช้นิ้วชี้ไปทางด้านบนนะคะ เรียกท่านี้ว่า ท่าแปดนาฬิกาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองปฏิบัติอีกครั้งหนึ่งนะคะ แปดนาฬิกา มือข้างหนึ่งเท้าเอว มืออีกข้างหนึ่งชี้ไปทางด้านบนค่ะ เรียกท่านี้ว่า แปดนาฬิกานะคะ ต่อไปนะคะ เพลงจะร้องว่า ได้เวลาชักธงนะคะ ให้ กำมือนะคะ หลวมๆทั้งสองข้างนะคะ มือข้างหนึ่งตั้งขึ้นแบบครูตาลแบบนี้นะคะ มืออีกข้างหนึ่งใช้มือไปต่อศอกอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วย่อตัวลงแบบนี้นะคะ ท่อนเพลงจะร้องว่าได้เวลาชักธงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองปฏิบัติท่ารำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้เวลาชักธง กำมือหลวมๆ มืออีกข้างหนึ่งตั้งขึ้น มืออีกข้างหนึ่งไว้ใต้ศอกแล้วย่อลงนะคะ ต่อไปนะคะ ท่อนเพลงจะร้องว่าเราจะต้องยืนตรงเคารพธงของชาติไทย ให้นักเรียนยืนตรงนะคะ แล้วนำมืออีกข้างหนึ่งยกขึ้นไว้มือด้านบนแบบนี้นะคะ มืออีกข้างหนึ่งแนบข้างลำตัว เดี๋ยวเรามาลองปฏิบัติอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะต้องยืนตรง เคารพธงของชาติไทย ต่อไปจะเป็นท่อนซ้ำนะคะ เนื้อร้องจะร้องว่าเคารพธงของชาติไทยเช่นกันค่ะ ให้นักเรียนก้มศีรษะไปทางด้านหน้าแบบนี้นะคะ เรียกการทำความเคารพนะคะ แล้วนำมือขึ้นมาไว้มือเช่นเดิมค่ะ แล้วมืออีกข้างหนึ่งแนบข้างลำตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาลองปฏิบัติท่านี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื้อร้องจะร้องว่า เคารพธงของชาติไทย ท่อนเพลงต่อไปนะคะ ท่อนเพลงจะร้องว่าเราสนับสนุนนะคะ ให้ใช้มือทั้งสองข้างนะคะ โกยขึ้นไปทางด้านบนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองปฏิบัติอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราสนับสนุนให้ใช้มือโกยขึ้นด้านบนนะคะ อย่าเพิ่งนำมือลงนะคะ ท่อนเพลงต่อไปจะร้องว่าปอพิบูลสงครามนะคะ ให้ใช้มือที่ตั้งอยู่ทั้งสองข้างนะคะ มือข้างใดข้างหนึ่งมาไว้ที่ปากนะคะ หรือไว้ด้านหน้าของเรานะคะ ระดับปาก เรียกท่านี้ว่าท่าสวยก็ได้นะคะ ปอพิบูลสงคราม เดี๋ยวเรามาลองปฏิบัติอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่อนเพลงจะร้องว่าปอพิบูลสงครามนะคะ ให้ใช้มือมาไว้ที่ปากแบบนี้นะคะ ท่อนเพลงต่อไปนะคะ จะร้องว่าเราจะต้องทำตามนะคะ ให้ใช้มือกวาดไปทางด้านข้างแบบนี้นะคะ มืออีกข้างหนึ่งเท้าเอวค่ะ ต่อเนื่องอีกข้างหนึ่งเลยนะคะ ตามผู้นำกวาดมือไปอีกข้างหนึ่งแล้วเท้าสะเอวค่ะ ของชาติไทย ใช้มือไว้ขึ้นด้านบนมืออีกข้างหนึ่งเท้าเอวค่ะ ตามผู้นำกวาดมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ของชาติไทย เดี๋ยวเรามาลองปฏิบัติกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะต้องทำตามกวาดมือ ตามผู้นำเปลี่ยนข้างกวาดมือของชาติไทยไว้มือด้านบนค่ะ กวาดมืออีกครั้งหนึ่งตามผู้นำของชาติไทย เดี๋ยวเราไปลองเข้ากับจังหวะได้เลยค่ะ
แปดนาฬิกา ได้เวลาชักธงเราจะต้องยืนตรงเคารพธงของชาติไทย เคารพธงของชาติไทย เราสนับสนุนปพิบูลสงคราม เราจะต้องทำตามตามผู้นำของชาติไทยตามผู้นำของชาติไทย แปดนาฬิกา ได้เวลาชักธง เราจะต้องยืนตรงเคารพธงของชาติไทยเคารพธงของชาติไทย เราสนับสนุนปพิบูลสงคราม เราจะต้องทำตามตามผู้นำของชาติไทยตามผู้นำของชาติไทย
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับบทเรียนออนไลน์ วิชานาฏศิลป์ เรื่องการแสดงรำโทน เพลงแปดนาฬิกา นักเรียนพอจะฝึกปฏิบัติกันได้หรือเปล่าเอ่ย แต่ถ้านักเรียนยังฝึกปฏิบัติไม่ได้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปใหม่ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ แล้วให้นักเรียนหมั่นฝึกปฏิบัติกัน อยู่บ่อยๆนะคะ ทบทวนกันไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียนก็จะสามารถฝึกปฏิบัตินี้ได้นะคะ แต่ก่อนอื่นขอให้นักเรียนฝึกร้องเพลงให้ได้ก่อนนะคะ แล้วนักเรียนก็จะสามารถปฏิบัติท่าทางนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สุดท้ายนี้ครูขอให้นักเรียนทุกคนรักษาสุขภาพมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ